รถแล่นไปแล่นมา อากาศก็ดีดี ยังไม่แดดเลย ตอนนี้ก็เวลาประมาณ แปดโมงกว่าพี่น้อง ของวันพุธที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นเช้าที่เย็นสบายพี่น้อง ก้อนขี้ฟ้าหลายมื้อนี้บ่รู้ว่าฝนจะตกหรือบ่ตก แต่อากาศดีดี มื้อนี้พ่อวัดก็อยู่ที่ทางเข้าบ้านนาชุมแสงครับ ตรงนี้ก็เป็นทุ่งนาระหว่างบ้านนาชุมแสงกับบ้านหนองลุมพุก เดี๋ยวพ่อวัดจะพาลงไปย่างเบิงปอเทืองพี่น้อง ปอเทืองที่ไทบ้านเพิ่นปลูกไว้ ตามพ่อวัดมาครับ เป็นตานอนตานอน <laughs> นอนเบิงอันนั้นแหม นอนเบิงปอเทือง นอนเบิงรถเบิงล้าแล่นไปแล่นมา เพลินดีเด้อล่ะ พี่น้อง เพราะวันหาทางลงก่อน ลงทางใดบุ อาจจะลงทางคุณ บรรยากาศตอนเช้าๆก็สดชื่นครับ เพียงแต่ว่าดอกไม้สียังบ่สดปานใด แสงแดดยังบ่ออก แสงแดดบ่ออก เอ่อ ดอกไม้ ดอกปอเทืองยังบ่อมแดดพี่น้อง ถ้าเป็นยามมื้อแลงโอ้ ดอกจะแจ่มพี่น้อง งามบ่ครับ ตอนนี้ดอกปอเทืองกำลังออกดอก พอดีพอดีพี่น้อง ออกมาได้สักระยะหนึ่งแล้วแหละกับประมาณอาทิตย์ อาทิตย์หนึ่ง ออกต่อไปก็คงจะใช้เวลาบ่โดน อาจจะแห้งเหี่ยว อ่า พี่น้องท่านใดที่อยู่ที่ภูเวียงพี่น้องอยู่ตำบลนาชุมแสงหรือว่าตำบลทรงเปือย อ่า ที่บริเวณอ้อมแอมพี่น้อง อยากจะหาทุ่งปอเทืองมาถ่ายรูป ตรงนี้ก็เป็นบ้านนาชุมแสงหมู่สิบพี่น้อง เป็นทางเข้า ตรงระหว่างทางนี่พี่น้อง ทางภูเวียงกับหนองแก รถแล่นไปแล่นมาอยู่ติดถนนพี่น้อง ก็สามารถที่จะ อ่า มาถ่ายได้ มาถ่ายรูปได้ พาลูกพาหลานมาเล่นมาเที่ยวพี่น้อง ก็ต้องยอมรับพี่น้องว่าเดี๋ยวนี้ ตอนนี้ก็เป็นยุคแห่งการสร้างภาพพี่น้อง เห็นดอกไม้อยู่ ใส่งามๆก็อยากเช็คอินตัวเพื่อนนะ อ่าเช็คอินลงโซเชียล ตรงนี้ก็ งดงามนี่ก็ใช้เวลาก็บ่โดนพี่น้องเดี๋ยวก็แห้งเหี่ยวแล้ว ซุมื้อนี่สีจะสดใสครับเพราะวัดมายามมื้อแลงเนาะ แต่ว่าก็เพียงแต่ว่าผ่านไปผ่านมา สีสดใสงามสีเหลืองอลามพี่น้อง เหลืองแบบว่าเด่นกว่านี้ไหมพี่น้อง อ่าตอนนี้แดดบ่ออกแล้วก็เป็นตอนเช้าอยู่ มันก็เลยบ่ปานใดสีสีบ่แจ่มปานใดพี่น้องแต่ก็งามคือกัน ย่างลงทางนี้ นอกจากมีความสวยงามแล้วก็เป็นประโยชน์พี่น้อง ต้นปอเทืองนี่ จัดว่าเป็นพืชตระกูลถั่วพี่น้อง ที่ให้ธาตุอาหารธาตุไนโตรเจนสูง ชาวบ้านชาวนาเฮาหรือว่าเกษตรกรที่ปลูกพืชพี่น้อง ก็ฮู้ดีว่า การปลูกปอเทืองที่ให้นาตอนที่นายังว่างหรือว่า พื้นที่ที่ทำการเกษตรช่วงที่ว่างเว้นจากการ ปลูกพืชผลพี่น้อง ก็สามารถที่จะปลูกปอเทือง เพื่อที่จะเพิ่มธาตุอาหารในดินได้ เกษตรกรเฮาฮู้ดีแล้วเพราะว่า ความรู้ อันนี้ก็เป็นความรู้พื้นฐาน อยู่ซ้ายเพิ่นก็ฮู้ว่าปอเทืองมีประโยชน์อีหยังพี่น้อง ตรงนี้เพิ่นก็ปลูก พอวัดเบิ่งด้วยสายตาพี่น้องประมาณเกือบยี่สิบไร่ ยี่สิบไร่พุ่น ยี่สิบไร่เพิ่นก็ปลูกเต็มพื้นที่พี่น้องเป็นตาสะอ้อนสะอ้อน อย่างมาทางนี้พี่น้อง มาเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดอยากเที่ยว <laughs> ผู้ใดอยากมาถ่ายรูปกับมาถ่ายครับก่อนที่ ดอกปอเทืองจะเหี่ยวก่อน คงจะใส่เวลาอีกบ่โดน นี่พี่น้อง เป็นพืชตระกูลถั่ว มีธาตุไนโตรเจน ถ้าจะปลูกแล้วก็ หวังว่าจะเป็นสารอาหารในดินกับช่วงตั้งสี่ละพี่น้อง ช่วงที่กำลังเป็นดอกครับพี่น้อง กำลังเป็นดอกงามตั้งสี่ละเพิ่นก็จะไถกบเลย แต่ก็บ่รู้ว่าตรงนั้นตรงนี้เพิ่นสิเฮ็ดแบบใด หรือบางเทื่อเพิ่นอาจจะปล่อยปล่อยถิ่มก็ได้ ปล่อยถิ่มให้มันแก่แล้วก็ให้เม็ดหล่นลงพี่น้อง ก็เหลือ เวลาประมาณ จักเดือนแล้วฮะเดือนนี้เดือนกุมภา มีนาเมษาพฤษภามิถุนา ประมาณ สามสี่ เดือนพี่น้อง เพิ่นก็จะปลูกข้าวตามปกติ อาจจะมีรอบสองก็ได้อาจจะปล่อยให้ ต้นปอเทืองนี่แก่ก่อนเม็ด หล่นลงพื้นพี่น้อง ให้มันเกิดใหม่แล้วก็ค่อยไถกลบรอบสองก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่เพิ่นครับ แล้วแต่วิธีการของเพิ่น มันก็ดีคือกันเฮ็ดจั่งใดก็ได้พี่น้อง เป็นการ พัฒนาพื้นที่ให้ที่นาเฮาให้มีคุณภาพ แล้วก็มีข้อดีตรงที่ว่าเพื่อความสวยงามพี่น้อง ยุคสมัยนี้ คนบ้าถ่ายรูปตัวสร้างภาพเช็คอินพี่น้อง มีโปรไฟล์งามๆก็อยากอัพลงพี่น้อง เป็นยุคสมัย พอคนเฮาก็มักความสวยงามเนาะเห็นหม่องใดงามๆก็อยากมาถ่าย มาเด้อพี่น้องมาถ่ายรูปเก็บไว้ บ้านนาชุมแสงตั้งแต่พ่อวัดมาอยู่นี่ก็ เพิ่งเห็นไทบ้านเพิ่นปลูกครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เวลาประมาณ เก้าโมง แดดยังบ่ออก ก้อนขี้ฟ้าหลายก้อนเมฆมากมาย พี่น้อง ฟาด พี่น้อง <laughs> พ่อวัดย่างมาตั้งไกลเติบแล้ว เพิ่นปลูกเต็มพื้นที่ คุณแม่พี่น้อง สุดยอดเลย โอ้โห นี่พี่น้อง คิดไปคิดมาเพิ่นอาจจะปลูกเอาเมล็ดก็ได้พี่น้อง เอาเมล็ดไว้ขายตั้งสี่ก็มี พอวัดกันยางมากลางทงนาแล้ว อยู่ตรงกลางพอดีจุดตรงกลางของของทุ่ง เสียดายเนาะพี่น้อง ถ้าแดดออก อ่าสีของ ดอกไม้จะงามกว่านี้เด่นชัดกว่านี้พี่น้อง นี่พี่น้องเห็นบ่ รถแล่นไปแล่นมา มุมนี้นาชุมแสงทางเข้าครับ บริเวณนี้จะเป็นห้วยซ้าย คุ้มห้วยซ้ายครับ หมู่สิบ เป็นบ้านที่ พระวัดอยู่ <laughs> ซุมื้อแดดออก บรรยากาศจะสดใสครับ มื้อนี้ก็เป็นความสดใสอีกรูปแบบหนึ่ง ความสดใสแบบบ่มีแดด บ้านพระวัดก็ อยู่บ่ไกลพี่น้อง เห็นซุมื้อตรงเนี้ย มื้อนี้ก็เลยตัดสินใจมาถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่ง เสียดายแม้พี่น้อง ย่านปีต่อไปเพิ่นบ่ปลูก <laughs> แล้วก็ดอกไม้ นาชุมแสงก็หายากพี่น้อง รีสอร์ทก็บ่ค่อยมี มาถ่ายทำเก็บไว้ตัว เอาไว้เบิ่ง เสียงนกเสียงหนู โอ้ บรรยากาศแท้ๆว่ะ พี่แหลมบ่ได้มานำพี่น้อง เพราะวัดย่างเดียว เพราะวัดคงจะย่างไปบ่สุดพี่น้อง มันไกลโพด เมื่อย <laughs> โอ้ อันนี้ต้น ต้นบักเกียหรือว่าต้นกัว เพราะวัดจำบ่ได้ เพราะว่าตอนเพราะวัดเรียนหนังสือปหนึ่งปสองเนี่ย เรียนหนังสืออยู่บ้านนาชุมแสง สมัยนั้นต้นบักไง ต้นแม่มัน อันนี้เป็น หลานเหลนมันดอกเนี่ย ต้นบักไงก็มาเล่นอยู่นี่พี่น้อง บรรยากาศดีบ่พี่น้อง ลมพัดเอื้อยเอื้อย สายลมแผ่วเบา มีผึ้งด้วย มีแมลงพร้อมตัวงามงาม พี่น้อง มาเด้อพี่น้องอาทิตย์นี้ยังทันเด้อ ไทยบ้านนาชุมแสง อยู่บ้านเจ้าของเคยเห็นจากเทือบอผ่านมาทั้ง ตลาดตะลีจากเทือบอมาเบิ่งครับ ยังทันอยู่ ก็มีบางส่วนก็ เริ่มใกล้เหี่ยวแล้ว บางส่วนก็เพิ่งออก ต้นปอเทืองนี่ก็เกิด บ่ทันกัน ความชื้นในดินบ่เท่ากันพี่น้อง ทางนี้เหี่ยวแน่ เดี๋ยวพ่อวัดจะย่างกลับพี่น้องมันเนี่ย โอ้ ผู้ใดอยากมาถ่ายรูปงามๆกับมาตอนมีแสงแดดจักหน่อยนะครับแสงแดดอ่อนๆอาจจะเป็นยามแลงบ่ายสี่โมงห้าโมงพี่น้องกำลังพอดี อ่าดอกไม้มันจะงาม เอาละครับพี่น้องเดี๋ยวพอวัดยางกลับก่อนมาเนี่ย รู้สึกว่าหิวข้าวแล้ว ดูมุมกว้าง เดี๋ยวพอวัดพายางขึ้นถนน รถก็หลายหลาย ทงอีกฝั่งหนึ่งบ่มีหยังพี่น้องมีแต่ทงนาว่างเปล่า ตรงนั้นก็ ที่พ่อวัดเคยถ่ายทำไอ้อ้วนควายดอนเลี้ยงควายพี่น้อง เป็นทุ่งนาที่พ่อวัดเคย ย่างไปเรียนหนังสือที่โรงเรียนบ้านนาชุมแสงครับ ครับก่อนพี่น้องมาเนี่ย เดี๋ยวให้ดูอีกครั้งหนึ่ง เบิ่งมุมสูงพี่น้อง เดี๋ยวรถ เอาไว้ถ้าแดดออกพี่น้องแดดออกแล้วก็ ดอกไม้ยังบ่เหี่ยวเพราะว่าจะมาถ่ายทำใหม่เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้วางแผนผิดจักหน่อย นึกว่าแสงแดดมันจะออกพี่น้อง นี่แหละครับ ความงามเขาเอิ้นว่าความงามอย่างไรนะความงามแบบบ้านๆ <laughs> นี่แหละครับพี่น้องผู้ใดบ่เคยมาบ้านนาชุมแสงหน้าตาจะเป็นแบบนี้ละทางเขา อันนี้เป็นเส้นทาง ระหว่างภูเวียงกับหนองแขครับพี่น้อง บ้านนาชุมแสงหมู่สิบ รถก็หลายจะน้อยพี่น้อง สัญจรสะดวกอยู่ติดถนนพี่น้องผู้ใดว่างก็มาเที่ยวได้ ตรงนี้ก็เป็นบ้านของเสี่ยโน่ ที่พ่อวัดเคยมารีวิว เรื่องเพิ่นขายรถไถมือสอง รถไถและอุปกรณ์การเกษตรมือสองพี่น้อง เกษตรกรผู้ใดสนใจก็ สามารถที่จะมาสอบถามมาชมได้พี่น้องที่บ้านนาชุมแสงครับ อยู่ติดทางเขาเลยพี่น้องอยู่ติดถนน ประวัติคงจะพอแค่นี้ครับผม ถ่ายทำให้พี่น้องได้ เบิ่งบรรยากาศของบ้านนาชุมแสงในตอนเช้าๆ เป็นบ้านของพ่อวัดกับพี่แหลม ตรงนี้ก็เป็นต้นจานพี่น้อง ไทยบ้านเพิ่นปลูกไว้ งามงาม เป็นดอกแล้วสามสี่ต้น พี่น้อง ขอบคุณท่านผู้ชมหลายๆที่ติดตามรับชมอีสานรีวิวด้วยดีตลอดมาครับ ถ้ามากฮักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามครับสนับสนุนอีสานรีวิวให้ พ่อวัดได้มีกำลังใจผลิตคลิปใหม่ๆให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้สวัสดีครับผม